สวัสดีค่ะสเก็ตข่าวแรกวันนี้นะคะไปกันที่อำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นกันก่อนค่ะ ไปที่บ้านของคุณพรชัยนันทโพธินะคะหนุ่มใหญ่วัย 52 ปี มีอาชีพขายไก่ย่างค่ะ เมื่อเดือนที่แล้วนะคะแมวของคุณพรชัยนั้นคลอดลูกออกมา 5 ตัว เป็นตัวผู้ 2 ตัวมีสีเหลือง กับตัวเมีย 3 ตัวเป็นลายเสือสีเทาค่ะ แต่ก่อนนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไรนะคะ แต่พอแม่แมวถูกรถทับตาย คุณพรชัยก็เลยต้องนำลูกๆของมันมาเลี้ยงเองมาคอยป้อนนมให้ แล้วก็เหลือบไปเห็นเจ้าแมวตัวหนึ่งค่ะที่ไม่เหมือนตัวอื่น ไม่เหมือนอย่างไร ดูกันแบบไทยๆก็จะได้คำตอบคือมันมีทุกอย่างเหมือนพี่น้องของมันค่ะ จะต่างกันก็ตรงลายใต้ท้อง ซึ่งคุณพรชัยเห็นเป็นตัวเลขที่ตรงกับอายุของตัวเอง มีเพียงแค่นี้นะคะ เจ้าตัวนี้ตัวเดียว เพราะว่าหลายๆ คนพยายามดูตัวอื่นแล้วมองไม่เห็นค่ะ คุณพรชัยก็เลยตั้งชื่อมันว่านำโชคค่ะ
Okay. Yeah.
เดี๋ยวก็คงจะได้รู้นะคะว่าเจ้านำโชคจะโดนเปลี่ยนชื่อวันพรุ่งนี้หรือเปล่าค่ะ ส่วนสเก็ตข่าวต่อมานะคะ ไปกันที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ ไปชมแฟชั่นโชว์ที่ไม่ธรรมดาเลยนะคะ โดยชุดที่นายแบบและนางแบบสวมใส่ในแฟชั่นโชว์ครั้งนี้จะรับรู้ได้เฉพาะผู้ชมที่นั่งรับชมภายในงานเท่านั้นค่ะ เพราะว่าระหว่างที่เดินโชว์นั้นจะมีทีมงานคอยเปลี่ยนผ้าที่ชุบกลิ่น ที่จะสร้างจินตนาการของชุดที่เดิน วางไว้หลังพัดลมค่ะ เพื่อจะได้เป่าให้ผู้ชมนั้นได้สูดดมกันเราก็จะได้เข้าใจในรูปแบบของแต่ละชุดที่สวมใส่ด้วยนะคะ นั่นก็เป็นแฟชั่นโชว์แบบ 4 มิตินั่นเองค่ะ โดยเพิ่มกลิ่นแนวคิดของชุดเข้าไปด้วยลำพังถ้าหากมีแค่ชุดแนวดอกไม้ก็คงจะหอมไปทั้งงานนะคะ แต่ว่างานนี้เขาเพิ่มชุดสัตว์เลี้ยงเข้าไปด้วยค่ะ
มันมีทั้งดอกไม้มีทั้งเหมือนยาสำหรับฉีดแมวฉีดหมา แล้วก็มันมีเหมือนยาที่ให้แบบสัตว์เลี้ยงอะไรพวกเนี้ยฮะ ใช่
Wow.
นี่ถ้าหากว่าเป็นแฟชั่นโชว์ชุดรีไซเคิลนะคะไม่รู้ว่าจะมีกลิ่นอะไรมาบ้างนะคะ ส่วนสเก็ตข่าวส่งท้ายวันนี้ค่ะ ไปกันที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะไปชมงานสหกรณ์ไทยเพื่อคนไทย งานนี้มีคุณสุพัฒน์ศรีสุนทรพินิจรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานเปิดงาน ในงานนั้นก็มีการนำเอาสินค้าอุปโภคบริโภคในราคาพิเศษมากมายหลายรายการค่ะ ให้ประชาชนได้เลือกซื้อกัน และมุมนี้มีขายไข่ค่ะท่านรองนึกสนุกนะคะขอเหมาไข่มาขายให้กับประชาชนในราคาพิเศษ ฟองละแค่ 1 บาทเท่านั้นค่ะ ฟังแค่นี้จากที่เล็งๆซื้อไม่ซื้อก็เลยรุมกันเข้ามาเลยนะคะ แต่ว่างานนี้เขาให้จำกัดเพียงแค่คนละ10 ฟองเท่านั้น และเท่านี้ยังไม่พอค่ะท่านรองสุพัฒน์ก็ยังนึกสนุกเล่นเกมกับชาวบ้านด้วย เพียงแค่เอานิ้วมือบีบไข่ให้แตกแค่นี้ก็รับไข่ไปฟรีๆ1แผง ฟังเหมือนง่ายใช่ไหมคะ แต่พอลองจริงๆแล้วไม่เป็นอย่างที่คิดเลยค่ะ
ใครที่ร้องแข็งจังเลย
ใครที่คิดว่าง่ายนะคะ เข้าครัวไปหยิบไข่ที่บ้านมาทดสอบกันได้เลยค่ะ เรากลับมาพบกันได้ใหม่ในสเก็ตข่าวเช่นเคยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ